จากที่ทดลองนะครับ คือน้ำมันจะวิ่งตอนความเร็วเราประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เหมือนประมาณว่าแรงลมมันได้พอดีนะ เอาเมื่อกี้ลองแล้ว 60 ก็ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ 70 ก็เริ่มวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขับไป ตอนนี้เรามี มิเตอร์วัดอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ย อันนี้ 51 นะครับ จะลองที่ 80 นะครับ จะให้น้ำมันวิ่งดู เดี๋ยวดูมิเตอร์ความเร็วตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยครับ รถคันหน้าแม่งขับช้าชิบหายเลยว่ะ พอกูเบรกมันก็ช้า โอเค เดี๋ยวลองดู เนี่ยครับ น้ำวิ่งขึ้นหมดเลย ประมาณอยู่ 80 นะครับ โอเค วันนี้ท่านใดสนใจนะครับ <laughs> ก็หาซื้อกันเอง มีขายตามห้างทั่วไปนะครับ พอดีใช้แล้วถูกใจก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ว่าผลมันประมาณนี้ ใครชอบก็ซื้อใช้ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละคน วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ กับกั๊ก KP การยางนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจยาง ปลดล็อกหน้าจอ หรือว่าตัว Mirror Cast พวกเล่นมือถือขึ้นจอรถอะไรเราก็มีนะครับ ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับ ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ กั๊ก KP การยางนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ฟ้าผ่างามมาก